ในคลิปสุดหลอนนี้ที่โพสต์โดยพีกัน เราจะติดตามชายคนหนึ่งที่ขี่จักรยานกลับบ้าน เมื่อเขาหมุนไปที่มุมหนึ่งเขาเกือบจะชนผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาหยุดแล้วหันกลับไปแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่อยู่แล้ว เขามองไปรอบๆอีกสักพักแล้วก็ขี่จักรยานต่อไปที่บ้านของเขา เริ่มมืดแล้วเมื่อเขามาถึงบ้านและเลี้ยวเพื่อจอดจักรยาน เขาถอดหมวกกันน็อกที่ปิดกล้องออก ผู้หญิงจากมืดที่ยืนอยู่ข้างหลังเขาแล้วหน้าของเธอผิดรูปไปอย่างน่าสยดสยอง มันเป็นผีที่เขาเกือบชนหรือเปล่า และทำไมเธอถึงตามเขากลับบ้าน คุณคิดว่าไง บอกเราในความคิดเห็นได้เลย เขาว่ากันว่าถ้าเดินผ่านถนนเส้นนี้ในช่วงเช้าตรู่ สิ่งแรกที่คุณจะเห็นคือช่อดอกไม้ ไม่มีจดหมาย ไม่มีรูปถ่าย มีแค่ดอกไม้สด วางอยู่ข้างเสาเดิมทุกครั้ง คนในพื้นที่เล่าว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกรถชนเสียชีวิตที่นี่ ขณะเดินไปโรงเรียนในตอนเช้า คนขับไม่เคยหยุดรถ และไม่มีใครถูกจับได้เลย ตั้งแต่นั้นมาก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่ทางม้าลายใกล้ๆ บางครั้งพอไฟคนข้ามกลายเป็นสีแดง จะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนรออยู่ฝั่งตรงข้าม และจู่ๆเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป มีอีกคนโผล่มายืนข้างๆ เท้าเปล่า ผมยาวปิดหน้า เธอก้าวลงถนนทั้งที่ไฟยังแดงอยู่ รถคันหนึ่งแล่นผ่านไป และเธอก็หายไป แต่บางคนบอกว่าเธอไม่ได้หายไป เขาว่าเธอขึ้นมานั่งในรถ และถ้าคุณไม่รู้ตัวทัน เธอจะอยู่กับคุณ จนกว่าคุณจะฝ่าไฟแดงเหมือนกัน คุณเคยเห็นอะไรแปลกๆแถวทางม้าลายไหม คุณคิดว่าทำไมวิญญาณของเด็กคนนี้ถึงยังวนเวียนอยู่ที่นี่ เล่าให้เราฟังในคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ
で、
いつの間に
ในคลิป YouTube นี้ที่ผู้ใช้ชื่อ A Road of Music อัปโหลดไว้ เป็นกลุ่มเพื่อนในญี่ปุ่นที่กำลังนั่งชิลด้วยกัน
遊ぼうって。いや、笑ってんだよ。
พวกเขากำลังนั่งดื่มกินขนมแล้วก็คุยกันอยู่จู่ๆก็มีคนหนึ่งได้ยินเสียงแปลกๆ
変な声しなかった？
ทุกคนมองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นว่ามันคือเสียงอะไร
まあ、いいしても場の盛り上げのためにも言ったんじゃないの？いや、俺喋ってねえし、俺喋ってねえし。いや、お前だろ、絶対。
แต่บางทีคุณอาจจะเห็นก็ได้นะ
俺喋ってねえよ。
มีหน้าคล้ายผีอยู่ใต้โต๊ะตรงด้านหลังของเพื่อนที่นอนหลับอยู่ ลองหมุนภาพดูหน่อยจะได้เห็นชัดๆ คุณคิดว่านี่คือผีจริงๆหรือว่าเป็นอย่างอื่น คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะ
ムービー。ムービーでーす。
คลิปเก่าของชาวญี่ปุ่นนี้ไม่ทราบว่าเป็นใครแต่คลิปนี้ถูกถ่ายที่ญี่ปุ่น คนที่ถือกล้องเป็นผู้หญิงและเธอกำลังถ่ายคนที่เล่นบันจี้จัมป์จากสะพานข้ามแม่น้ำ ทุกคนกำลังยิ้มพูดคุยกันทุกอย่างก็ดูปกติดี แต่ดูดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเธอถ่ายตอนที่คนนั้นกระโดด เห็นไหม มาดูกันอีกที ตอนที่เธอเลื่อนกล้องกลับจากขอบเราจะเห็นมือสีดำคู่หนึ่งกำลังหายไปตรงขอบ คุณคิดว่าเธอถ่ายติดอะไร หรือว่านี่คือผี คอมเมนต์บอกกันหน่อย คุณภาพของคลิปนี้ค่อนข้างแย่แต่ดูให้จบก่อนนะ เพราะตอนท้ายมันสุดยอดจริงๆนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในห้องจอดจักรยานอัปโหลดลง YouTube โดยเทกัน เหมือนมีเงาดำลึกลับยืนอยู่ตรงมุมห้อง แต่มันอาจเป็นเพราะคุณภาพคลิปไม่ดีดูแล้วบอกยากจริงๆ มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องเพื่อเอาจักรยาน จักรยานที่อยู่ใกล้เงาดำที่สุดล้มลงทำให้ชายคนนั้นสะดุ้ง เขามองไปรอบๆห้องแวบหนึ่งแล้วเดินไปหาจักรยานที่ล้ม เขาดูงงๆว่ามันล้มได้ยังไงมองไปรอบๆอีกครั้งก่อนจะหยิบจักรยานขึ้นมา ขณะที่เขากำลังจะเอาจักรยานออกไปผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามาในห้อง แต่ดูเหมือนเขาจะไม่เห็นเธอเลย เขาเดินทะลุผ่านเธอไปเหมือนเธอไม่มีตัวตน คอมเมนต์บอกกันหน่อยคิดว่าเรื่องนี้เป็นของจริงหรือเปล่า ในคลิปผีสุดหลอนจากญี่ปุ่นนี้ มีคนกำลังสำรวจบ้านร้างเก่าแก่ บ้านดูเหมือนไม่มีคนอยู่มานานมากแล้ว มีขยะและฝุ่นเต็มไปหมด ผนังก็พังลงมา นักสำรวจหยุดดูโต๊ะเล็กๆที่เหมือนเป็นที่วางของเซ่นไหว้ และสิ่งนี้ก็เกิดขึ้น มีรูปร่างโปร่งแสงสีขาวคล้ายคนกำลังนั่งพิงกำแพง มันขยับหัวแล้วหันมามองที่เขา น่าเสียดายที่คลิปจบตรงนี้ ทำให้เราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อ คุณกล้าเข้าไปสำรวจบ้านร้างตอนกลางคืนไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อย ยามาคิว ลงคลิปผีสุดหลอนนี้ใน YouTube เมื่อประมาณ สาม ปีก่อน เขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านที่เจ้าของเก่าเสียชีวิตมาก่อน อยู่ได้ไม่นานเขาก็เริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนแปลกๆดังมาจากรอบบ้าน เขาเลยตัดสินใจถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้วนี่คือสิ่งที่เขาถ่ายได้ คราวนี้เสียงโหยหวนมาจากถนนหน้าบ้านแทน ยามาคิวต้มน้ำร้อนเตรียมไว้แล้วถือออกไปข้างนอก ไอน้ำจากน้ำร้อนดูเหมือนจะทำให้ผีที่มองไม่เห็นเริ่มเดือดดาล แล้วเขาก็สาดน้ำร้อนไปตรงจุดที่คิดว่าผียืนอยู่ ผียิ่งกรีดร้องหนักกว่าเดิมแล้วจู่ๆก็เงียบไป ไม่คิดเลยว่าน้ำร้อนจะเล่นงานผีได้ รู้กันไหมเนี่ย คิดยังไงกับคลิปนี้กันบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อย คลิปนี้มาจากญี่ปุ่นแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโพสต์ แต่บอกเลยว่าหลอนสุดๆ เริ่มต้นจากผู้หญิงคนหนึ่งถ่ายวิดีโอขณะลองเสื้อผ้า เธอเดินไปเดินมาในทางเดิน หันกลับมา แล้วก็พูดกับกล้อง
橋本渚です。よろしくお願いします。
แต่สุดท้ายกลับมีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คุณเห็นมันไหม ถ้าลองสโลว์คลิปดูจะเห็นมือโปร่งใสสามมือพยายามคว้าตัวเธอ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่รู้ตัวเลย คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้ คอมเมนต์บอกเราหน่อย ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสุดท้ายเราอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตาม มันมีความหมายกับเรามากจริงๆ และหากคุณยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดไลค์และ Subscribe เพื่อสนับสนุนเราในการสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ช่องผีญี่ปุ่น ฟากวอลได้โพสต์คลิปนี้ลง YouTube คลิปนี้พาเราไปที่ภูเขาเบนเทนยามาในจังหวัดฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่น ว่ากันว่าที่นี่เฮี้ยนสุดๆ คนถ่ายเริ่มเดินขึ้นบันไดและค่อยๆหมุนกล้องไปรอบๆ ตอนนั้นเขาไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย แต่พอกลับมาดูคลิปอีกทีเขาสังเกตเห็นบางอย่าง ในเงาต้นไม้มีใบหน้าผู้หญิงหน้าขาวซีดจ้องมาที่เขา และไม่มีร่างกาย มีแค่หน้าเท่านั้น กล้องยังจับภาพสิ่งลี้ลับอีกตัวได้คราวนี้มีร่างกายครบถ้วน เขายังคงเดินขึ้นบันไดต่อไป แล้วเงาสีขาวบางอย่างก็พาดผ่านเส้นทางด้านบนของเขา จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดพื้นเต็มไปด้วยหิมะ กล้องหมุนไปทั่วบริเวณที่นั่นดูร้างไร้ผู้คน แต่เห็นไหม รอยเท้าที่ยังดูใหม่อยู่ ค่อยๆปรากฏขึ้นบนหิมะเอง เหมือนมีใครกำลังเดินอยู่ แต่กลับไม่มีใครให้เห็นเลย คุณคิดว่าไง คลิปนี้จับภาพผีของจริงได้หรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันหน่อย ขอบคุณนะครับที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้คุณจะต้องชอบวิดีโอถัดไปอย่างแน่นอน และอย่าลืมกด subscribe เพื่อการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะครับ